กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะกับผมจันป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ จาก คลิปที่แล้วนะครับที่เพื่อนสมาชิก ได้ชมนะครับก็คือเสื้อนะครับชมรมคนรักพระเครื่องนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรอันนี้ก็จะเป็นชมรมสมัยยุคแรกๆนะครับของหลวงปู่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับทางชมรมเนี่ย นะครับ ก็ได้กับร่วมกับวัดรางหมันในการออกนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตของชมรมนะครับนะก็จะมี number ด้วยนะครับในการออกด้านในก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ชมไปนะครับก็จะมี ยัน นะครับในตัวเสื้อนะครับ หลายๆอย่างนะครับโอ้โหรับรองว่า เหนียวแน่นอนนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านหลังก็ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะฮะรูปด้านหลังเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่แผ้วปวโรแล้วก็ นะมีชื่อชมรมนะครับส่วนเหรียญสองข้างนะครับก็เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่แผ้วปวโรอยู่แล้วนะครับขวามือของเพื่อนสมาชิกก็คือเหรียญใบขี้เหล็กปี 2547 นะครับแล้วก็ซ้ายมือของเพื่อนสมาชิกก็คือเหรียญคงกระพันชาตรี ไข่เล็กนะครับ <coughs> และก็อยู่ที่คอของตัวกระผมเองเป็นคงกระพันชาตรีไข่ใหญ่นะอันนี้ก็คือสุดยอดแล้วนะผมให้ชมครับอันนี้คือสุดยอด นี่ฮะ อันนี้ก็ต้องว่ากันที่โอ้โหแบบ เขาเรียกว่าต้องบอกว่าสุดยอดจริงอ่ะเอาทีละเหรียญก่อนดีกว่า เหรียญแรก นะครับ เหรียญแรกครับเป็นเหรียญ ใบขี้เหล็ก ปี 2547 นะครับนะตะไบเต็มห่วงเนื้อทองแดง นะแต่บอกไว้เลยว่าโอ้โห ผิวนี่ดูตัวหนังสือนะฮะผิวเขาเรียกว่า ตัวหนังสือไหลนะครับ นะตัวหนังสือไหลนั่นเอง <coughs> นี่ฮะ ตัวหนังสือไหลแวบๆนะฮะสายรุ้งมีรุ้งด้วยนะครับนี่ฮะตัวหนังสือไหลอย่างนี้ถ้าเห็นตัวหนังสือไหลอย่างนี้สบายเลยเพื่อนสมาชิก นะ เนี่ยฮะตัวหนังสือไหลอย่างนี้สบายใจได้ไม่ต้องกลัวของเก๊เลยนะครับโอ้โหแล้วดูผิวพรรณครับ โอ้ยแซ่บหลายนี่บอกว่าโอ้โหเป็นไงฮะแซ่บไหมฮะแค่ส่องก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับนี่ดูผิวพรรณของเหรียญก่อน นะครับโอ้โหแล้วโค้ดเต็มด้วยนะอันนี้ ถือว่าโค้ดเต็มเลยนะตอกมาเต็มๆนะไม่เอียงเลย นะครับ นะอันนี้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวปรับไฟนิดหนึ่งนะครับไฟอาจจะ บังหลวงปู่ไปหน่อยอ่ะนี่ครับ จะเห็น ไฟ แลบๆเลยนะครับนี่กับลุงแป๊บๆโอ้โห นี่ครับ องค์นี้นี่สวยจัดครับนะ จัดมาวันนี้ครับนะพร้อมกับเลี่ยม ตลับเงินร้านพี่ไทย แบบโชว์หูเหรียญด้วยนะครับโชว์หูเหรียญด้วยนะครับนี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับโอ้โหด้านหลังนี่ก็ยังแซบอยู่เหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่ฮะ ตัวหนังสือนี่โอ้โห นี่ครับ ตะไบเต็มห่วงนะฮะ นี่ตะไบเต็มห่วงนี่หายห่วงเลย นะครับ นี่ องค์นี้นี่บอกไว้เลยว่า นะสวยมากนะครับสวยมากแต่เพียงแต่ว่าจมูกไม่ได้จมูกโด่งนั่นเองนะฮะ จมูกไม่ใช่จมูกโด่งนั่นเองนะครับนี่ถ้าผิวอย่างนี้จมูกโด่งนี่ราคานี่ต้องว่ากัน เกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับนี่ครับ องค์นี้ท่านใดสนใจนะฮะค่าตลับนี้ก็ 2,000 แล้วพระนี่30,000ครับผมว่า 30,000 รวมแล้วเหรียญนี้นะครับในราคา 32,000 บาท นะครับ 32,000 บาทนะครับ เหรียญนี้สวยจริงๆนะครับ <coughs> ต่อไปฮะเหรียญที่2ครับเป็นเหรียญคงกระพันชาตรีไข่เล็กนะครับนี่ครับ เลี่ยมทองแต่ทองนี้ไม่ใช่ร้านพี่ไทยนะครับเจ้าของเก่านี่ไม่ได้เลี่ยมที่ร้านพี่ไทยมานะครับแต่ปรากฏว่าเนื้อเงินนี่บอกไว้เลยว่าทุกวันนี้เนื้อเงินนี่หายากมากนะครับอันนี้ทองสั่งทำนะดูหูเหรียญก็รู้แล้วว่าเป็นทองสั่งทำนะครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านหลังนะครับก็จะมี เกษากับจีวรนะครับเกษากับจีวรอันนี้สบายใจได้เลยเพื่อนสมาชิกอย่างนี้สบายใจเลยนะ การส่องดูแล้วก็ดูด้านหลังอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เป็นตัวพิจารณาง่ายมากนะครับของเหรียญนะครับเหรียญแท้นี่ดูง่าย <coughs> นะครับแล้วก็โค้ด88นะเพื่อนสมาชิกจำไว้เลยนะฮะโค้ด88เนี่ย ต้องเป็นการตอกลงไปนะครับ8หน้า8หลังคนละฟอนต์กันนะครับแล้วก็จะไม่มีเนื้อที่มาครอบนะ นะไม่มีเส้นที่มาครอบระหว่าง 88 2 ตัวไม่มีนะครับอันนั้นก็คือเป็นเหรียญ ของเก๊ที่มีการถอดพิมพ์นะครับ นะแล้วคำว่าเนื้อเงินนะเนื้อเงินนี่ก็มีการตอกแล้วก็ตรงเส้นสระอินะมันจะมีเส้นขนแมวอยู่ตรงนี้นะครับ นะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลที่ ราคาแพงนะผมแนะนำเพื่อนสมาชิกเมื่อเช่าไปแล้วเนี่ยก่อนจะเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็หาผู้ที่น่าเชื่อถือเล่นมานานนะครับในสายพระเครื่องหลวงปู่แพ้วปวโรการันตีให้กับเพื่อนสมาชิกได้แล้วก็ก่อนจะเช่าก็สามารถที่จะถ้าเช่ากับผมเนี่ยนะครับของผมไปเนี่ยเพื่อนสมาชิกนำไปถามกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆได้เลยนะครับว่าแท้หรือไม่นะครับ สามารถนำไปได้เลยครับผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วเรื่องของการที่ว่าเขาเรียกว่านำไปหงไปแห่อะไรไม่ใช่นะผมไม่กลัวเลยเอาไปถามเพราะเราจ่ายตังไปแล้วพระเครื่องต้องได้เหรียญแท้ๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นี่ผมขอในราคานะฮะ 90,000 บาทนะครับขอในราคา 90,000 บาท นะครับท่านใดสนใจเหรียญคงกระพันชาตรีไข่เล็ก เนื้อเงินเลี่ยมกรอบทองนะครับนะก็ติดต่อมาได้ที่กับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ ID ไลน์ตามที่ผมได้ลงไว้หน้า โปรไฟล์แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามนะครับกับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนครับสวัสดีครับ